ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ นี่เลยนะครับ บรรยากาศเนาะตอนเช้าตอนนี้เวลา 7 โมงเช้านะครับ นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ด้านข้างนี่ตอนเย็นมีตลาดนัดด้วยนะ ถ้าใครมาก็คือมาซื้อข้าวกินได้ นี่สถานีรถไฟนครลำปางนะฮะ เข้ามาปึ๊บ เนี่ยฝั่งทางขวามือจะเป็นจำหน่ายตั๋ว นะครับจำหน่ายตั๋วรถไฟ ต่างๆนะฮะ นี่ ประชาสัมพันธ์ พาเดินดู ฮะ ยังใช้ได้อยู่เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นฝาอะไรเนี่ย หุย เป็นบุญเติม เป็นตู้บุญเติม แล้วก็นึกว่าโทรศัพท์อ๋อนี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ฟรีด้วยนะทุกคน มาชาร์จโทรศัพท์ได้ โอ้มี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยอ่ะผู้เจ๋งอ่ะ นี่ จุดบริการรถเข็น เดี๋ยวเราแบบไปเดินดูทางนี้กัน ตอนนั้นที่มาช่วงที่เชียงใหม่น้ำท่วมอ่ะเราต้องแบบอพยพจากเชียงใหม่มา <laughs> ขำมาก นี่ หัวจักรไปแล้วนะหัวจักรรถไฟ ให้ดูบรรยากาศ สถานีรถไฟลำปางนะครับ นู่นนี่ด้านนี้ก็มี เดี๋ยวฝั่งนี้ไปกรุงเทพนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไปเชียงใหม่ เดี๋ยวพาแบบเดินดูบรรยากาศ สวยมาก บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้โห นครลำปาง ตอนเช้าๆเนาะ ฟิลมันได้มากเลยอะทุกคน เดี๋ยวขอแบบพาเดินดู นู่นเนาะเราต้องเดินไปตรงป้ายนครลำปางนั่นสถานีรถไฟลำปางนั่น ถึงจะสวย อันนั้นหอสัญญาณอุ๊ยเขามีอันนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยข้ามไปดูตอนขากลับ ตอนนี้ก็คือเดินก่อน ตอนนี้เดินไปเรื่อยๆก่อน สถานีรถไฟ เดี๋ยวตอนขากลับเราก็จะกลับรถไฟนะแต่ว่าที่มาพามาดูตอนนี้เพราะว่า ขากลับเราอ่ะจะกลับตอนกลางคืน ตอนแบบ ทุ่มสองทุ่มอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะไม่เห็นวิวแล้วไงวิวมันก็จะไม่สวยแล้วไงก็เลยพาทุกคนมาที่นี่ก่อนนะครับ นครลำปาง อุ้ยเนี่ยตรงนี้สวยมากเลยอะวิว เป๊ะมาก สุดยอด <laughs> ตอนนี้ <laughs> อาจจะแบบว่ามีเสียงหืดหอบเล็กน้อยนะฮะเพราะว่ากระเป๋าน่าจะเกือบ20 โล ที่กำลังสะพายอยู่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ไม่วางด้วยนะ นี่นครลำปางสวยจัง สุดยอด ดูวิวสิ แล้วถ้าแบบเลยจากนครลำปางไปก็เป็นขุนตาลนะ แล้วดอยขุนตาลมุมตรงนั้นก็สวยนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ขึ้นไปถึงขุนตาลนะฮะ อันนี้คือแบบว่าถือว่าแบบมาพักผ่อนชิลๆ มาเดินมาแบบเล่นๆ นั่งรถเล่นๆ อยากนั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมา อยากให้ดูบรรยากาศ สวยมาก บรรยากาศ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอแบบ แชะรูปแชะภาพก่อนนะทุกคนนะ เนี่ยมุมภูเขาเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ เป๊ะมาก แต่ว่ารถไฟยังไม่มา มาดูด้านนี้ นครลำปาง อ๋อ นี่ไงเขามีข้อมูลบอกเลยนะว่า ลงที่นี่ไปอำเภองาว 90 กิโล พะเยา 134 เชียงราย 234 อำเภอแม่สาย 266 อำเภอเกาะคา 15 กิโล อำเภอเถิน 90 จังหวัดตาก 190 นะฮะ ป้าด ไกลแท้ แต่ละที่ทำไมไกลแท้ ดูประมาณนี้แหละไป เดี๋ยวเราลองดูด้านนี้สิ ด้านนี้สวยไหม คือด้านนี้มันอาจจะวิวไม่แบบ วิวไม่เป๊ะมากนะ แต่ว่าฝั่งด้านหลังเนี่ยวิวเป๊ะมากเลย มันเป็นวิวแบบ อันนี้ด้วยอ่ะ หรือพระอาทิตย์จะขึ้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สวยนะ ไป รถไฟมาสักหนึ่งรอบเนาะ <laughs> รถไฟมาสักหนึ่งรอบเบาๆสิ ให้มันแบบได้เห็นวิว ทิวทัศน์หน่อยสิ รถไฟไม่มาเลย ไปเดี๋ยวเดินย้อนกลับนะครับ ไปดู พาเดิน เดินชม สถานีรถไฟ นครลำปาง อันนี้เป็นคำขวัญใช่ไหม ไหน อ่านคำขวัญก่อน ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น แล้วก็เงียบ <laughs> เครื่องปั้นลือนาม เครื่องปั้นกาไก่นะ เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล แล้วก็ลืมไหนอะไร อนุรักษ์ช้างให้ลือโลก อ๋อ จบ วิเนี่ยว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลยอะ คือแบบอยู่ในเมืองนะ แต่ว่า ความแบบเนี่ยมันมีเกาะกลางอะไรอย่างเงี้ย มีเกาะกลาง มีต้นไม้ อันนี้ต้นมะขามนะครับ สวยมาก เฮ้ย มีแบบ อ๋อ เขาย่อ เขาจำลองมา จำลองแบบ สถานี แล้วก็ เฮ้ย อันนี้อุโมงค์อ๋อ จำลองเป็นอุโมงค์ขุนตาล อุโมงค์ขุนตาลเล็กๆเนี่ยตรงนี้ไง แหม จำลองอุโมงค์ขุนตาลเนี่ยเป๊ะมาก <laughs> ไปเดินต่อ นี่อุ้ยด้านนี้ก็มี อันนี้เป็นอะไรเอ่ย วัดไหนไม่ อ๋อ วัด เหมือนเราดูใน Google Map อยู่นะวัดเนี้ย นี่ไง วัด เจดี อะไรไม่รู้อะ ชาวหลัง อะไรไม่รู้ ตัวหนังสือหลุดไปแล้ว นี่เป็นเครื่องปั้นนะฮะ เครื่องปั้น ว้าว สวยงาม ตามท้องเรื่อง โปโป้อยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้เพื่อนหายเพื่อนหาย อ๋อจริงๆอ่ะถ้าใครแบบไม่มีอะไรทำเนี่ยมานั่งกินตรงนี้ได้มันมีคาเฟ่ทุกคนมีคาเฟ่อยู่อันนี้หอนาฬิกา นี่เขาย่อมาแบบ <laughs> เหมือนเพื่อนได้ยินอ่ะ เหมือนเพื่อนแอบได้ยินอ่ะพอบอกว่าโปโป้อยู่ไหน ไลน์เด้งมาปุ๊บเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> เหมือนเขาแอบได้ยินอ่ะ เฮ้ยนี่ สถานีนครลำปาง เนี่ยมีแบบเครื่องปั้นกาไก่ กาไก่ ไปดูทางนี้ สถานีรถไฟ นี่ไงฝั่งนี้มันมีเห็นไหมมันจะมีแบบร้านนู่นนั่นนี่แบบเยอะแยะมากมายครั้งที่แล้วอ่ะ ที่เราไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ปะแล้วซันก็แบบ น้ำกำลังจะมาน้ำกำลังจะท่วมซันก็ ขึ้นรถไฟกลับแต่ว่ารถไฟทางมันขาดไงจากเชียงใหม่มาลำปางอ่ะเขาก็มีรถไอเนี้ย เขาก็มีเป็นรถแบบรถบัสอ่ะมาส่งที่ลำปางนี่แหละ นั่งจากเชียงใหม่มาลำปางเพราะว่า ทางรถไฟขาดตอนนั้น ก็มาเดินเล่น ก็ชิวๆ นี่ โอ้ เนี่ยหลังจากนี้ไปสวยนะ หลังจากนี้ไปก็คือวิวทิวทัศน์ดีมากเลยแหละ เดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวแบบ เดือนนู่น ปลายฝนต้นหนาวค่อยมานะครับ นี่เป็นห้องน้ำ เนี่ยถ้าใครแบบ มาก็คือเดินเข้ามาถ้าหันหน้าเข้าสถานีเดินเข้ามาเลี้ยวขวาครับห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ มีห้องน้ำให้บริการ อันนี้ก็จะเป็นแบบป้ายสถานีนครลำปาง ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่ง ไปนั่งรอเพื่อนก่อน ตอนนี้7 โมง7 โมงกำลังจะ7:20อ๋อ ห้องน้ำอันนี้มินิมาร์ท นี่มินิมาร์ท นี่เอาให้มีกับร้านกาแฟ มินิมาร์ทแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นั่งชิลได้ อ๋อมานั่งดื่มกาแฟ เนี่ยกาแฟสดนะครับ ด้านนี้ก็ อันนี้ ผู้ช่วยในสถานีอยู่ห้องนี้ นี่ไง นี่ไงน้องไก่ น้องไก่น้องไก่ น้องไก่กุ๊ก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  อุ้ยเขาทำ น่ารักเนาะ <laughs> ทำน่ารักอะ น้องไก่กุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย นี่เป็นเครื่องเก่าอะ โอ้ เก่ามาก เขายังใช้อยู่ปะเนี่ย ไม่น่าจะใช้แล้วปะ หรือว่ายังใช้อยู่ นี่มีสองเครื่อง มีสองเครื่องทุกคน นี่ โอ้ เก่ามาก ทุกคนมีบริการน้ำดื่มฟรีด้วย ตรงนี้เป็นจุดล้างมือนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริการน้ำดื่มนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ตรงนี้เป็นแบบจุดชาร์จแบต เขามี Wi-Fi ฟรีด้วยอ่ะ เราชาร์จแบตดีกว่าทุกคน เนี่ยเห็นปะ <laughs> ตอนนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านข้างฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ แล้วก็จะมีรถเหลือง <laughs> รถแท็กซี่ เขียวเหลืองนะ หัวจากรถไฟตรงนี้ก็จะเป็นแบบลานมังกรเนี่ยนะ ประมาณนี้แหละทุกคนนี่มันก็จะมีแบบที่จอดรถอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทาง กันต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินเล่นใน แถวๆกาดกองต้านะครับ นครลำปาง